หกหมื่น บาท เดี๋ยวมาพามาดูทีละชิ้นว่าหลักๆก็จะไปเน้นที่ตัว CPU นะครับ ก็มี สี่พัน ซีรีส์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นี่เคสแบบนี้เลย มาดูในเคส แล้วก็อย่างอื่น CPU บอร์ดการ์ดจอนะครับประกัน สาม ปีทั้งหมด งัดงัดงัด เดี๋ยวพามาดูเครื่องนี้ครับ ลูกค้าจัดไป หกหมื่น บาท เดี๋ยวมาพามาดูทีละชิ้นว่า หกหมื่น บาทได้อะไรบ้างกับเครื่องนี้ไม่รวมจอเครื่องเดียว หกหมื่น บาท เริ่มจาก CPU เลย Intel Core i เก้า Gen สิบสาม สิบสาม เก้าร้อย เอฟ ครับ ซึ่งตัวนี้บล็อกเขาก็จะมีตัว Sink Original มาให้ในกล่องด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้เป็นชุดน้ำปิด สอง ตอนนะครับ สองร้อยสี่สิบ มม ก็เพียงพอแล้วสำหรับตัว สิบสาม เก้าร้อย เอฟ เพราะว่าเราไม่ได้ overclock speed เพิ่มเติมอะไรความร้อนก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ สองร้อยสี่สิบ มม จากซื้อมีคูแมนสีขาวนี่ครับ เดี๋ยวมาดูแรมครับ แรมเครื่องนี้จัดไปแรม หกสิบสี่ กิกนะครับ bus สามพันสองร้อย DDR4 จาก Silicon X Power ครับ สิบหก สี่แถวครับ รวมกันทั้งหมด หกสิบสี่ กิก แล้วก็มีตัวหน่วยความจำ Storage เป็น M.two NVMe Read Speed สูงถึง เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เมก ความจุอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิก หรือ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ จาก Hiksemi Future นะครับ โอ้โห Read Speed สูงมาก เป็น Gen สี่ นะฮะ เป็นตัวที่ Read Write สูงที่ถ้าถ้าเทียบตัว Read ที่สูงขนาดเนี้ยคือเนี่ยเขาทำราคาแบบได้ดีมาก ๆ เลยนะครับสำหรับตัว Hiksemi Future ตัวนี้สำหรับตัว motherboard ที่จะใช้นะครับก็เป็น Z เจ็ดเก้าศูนย์ Gigabyte เป็นตัว ยู ดี นะครับ DDR4 จาก Gigabyte การ์ดจอนี่ นี่อ่ะสำหรับตัวนี้ครับจะไป สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด จิกนะครับอ่าเป็นตัว จี ดี ดี อาร์ หก จาก Galax น้อยแต่มาก เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวการ์ดจอที่พัดลมเขามีไฟ อาร์ จี บี ที่ตัวพัดลมเลยทั้ง สอง ใบนะฮะสวยมาก เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็สำหรับตัว power supply ครับ เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Sigma Tech นะครับ เป็นตัว X Power Pro Sigma Tech ตัวนี้อ่าเป็น ห้า year warranty นะฮะประกันสูงมาก แล้วก็สำหรับตัวเคสตัวนี้เลย แกะไหมนู่นนู่นนู่นนี่เคสแบบนี้เลย Protector Mecha แล้วแต่จะเรียก แต่ร้านนี้เรียกแมคคา เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูขั้นตอนการประกอบของเครื่องนี้กัน หลักๆก็จะไปเน้นที่ตัว CPU นะครับ ก็คือ i เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค มี RAM หกสิบสี่ กิก แล้วก็ความจุหนึ่งเทราไบต์แล้วก็มี สี่พัน ซีรีส์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ก็อาจจะเป็นตัวน้องเล็ก แต่ว่าไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วก็มีชุดน้ำในราคาที่เบาๆ ตัวนี้ power ก็ปกตินะครับ ตัวบอร์ดก็เป็น Z เจ็ดเก้าศูนย์ ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ในงบ หกหมื่น กับเครื่องนี้เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการประกอบแล้วมาดูตอนประกอบเสร็จอีกทีว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยไป เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับเครื่องนี้ของเรานะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเปิดเครื่องแล้วจะสวยงามขนาดไหนมาดูผมมองเสียบปลั๊กแล้วมาดูในเคส Protector Mecha สีขาวนี่ยังไม่เปิดกระเทแล้วนะสำหรับตัวนี้นี่ไฟมาแล้วเราอันนี้ไงลิงก์ไฟแล้วก็ลงตัวบอร์ดแล้วก็ปรับไฟผ่านตัวโปรแกรมโปรแกรมของ Gigabyte นะฮะเขามีชื่อว่า ตะ ตะ มันต้องรอเข้า Windows ก่อนโปรแกรมทำงานไฟถึงจะเริ่มทำงานนะครับ อันนี้เราก็ปรับไฟในโหมดที่อะไรก็คือไฟมันจะ random เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ซึ่งไฟตัวนี้เราสามารถปรับได้หมดเลยว่าอยากได้แบบไหน อยากได้โหมด อาร์ จี บี อยากได้สีอะไร ความเร็วของแสงเท่าไหร่ แล้วก็ความสว่างของแสงสามารถปรับได้หมดเลย ตัวนี้เราก็ลิงก์เข้าบอร์ดไว้หมดเลยการ์ดจอของเขาสวยมากเข้ามาดูใกล้ๆ ตรงพัดลมเห็นไหมพัดลมก็คือจะมีไฟ อาร์ จี บี สวยมาก ตรงนี้ก็คือปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ชุดน้ำข้างบน แล้วก็ตัว sink ปั๊มของชุดน้ำแล้วก็ด้านหลังฝาฝาข้างของเขาก็คือจะมีไฟ อาร์ จี บี คาดแบบนี้ด้วย ซึ่งฝาเนี่ยจะมีปิดให้ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีปิดให้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือไฟจะลิงก์เหมือนกันหมดทั้งเคสแบบนี้เลย มาดูสรุปสเปคเครื่องนี้กันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะผมสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของเครื่องนี้นะฮะนะฮะงบ หกหมื่น บาทครับกับเครื่องนี้ใช้เป็น CPU Intel i เก้า สิบสาม สิบสาม เก้าร้อย เอฟ นะครับ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของตัว i เก้า สิบสาม เก้าร้อย ซึ่งเป็นตัว F ก็คือไม่มีกราฟิก on CPU นั่นเอง ตัวการ์ดจอแยกที่จะเป็นตัว RTX สี่พัน Series สี่พันหกสิบ Ti แปด ที่ของเราก็คือเป็นตัว GALAX RGB สวยๆ แบบที่ทุกคนเห็นเลย motherboard ใช้เป็นบอร์ด Z เลยนะครับ เป็นบอร์ด Z เจ็ดเก้าศูนย์ เป็นตัว DDR4 จาก Gigabyte เป็นตัว UD นะฮะ ชุดน้ำปิด สอง ตอนระบายความร้อนให้กับ CPU ครับ Coolman สองร้อยสี่สิบ มม ซึมิสีขาว แล้วก็จะมีตัว Power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Sigma Tech นะครับ ตัวนี้ประกัน ศูนย์ถึง ห้า year เลย ตัวเคสที่เป็น Protector Mecha สีขาวหล่อๆ แบบนี้ มีแรมถึง หกสิบสี่ จิกเลยนะครับ แรมเยอะมากๆ bus สามพันสองร้อย DDR4 จาก Silicon X Power แล้วก็ทุกชิ้นเหมือนเดิมเป็นของใหม่มือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ประกันศูนย์ สาม ปีเต็มก็จะมีบางอย่างที่อย่างตัว Power ก็จะเป็นประกัน ห้า ปี แรมประกัน Lifetime ซึ่งแรมที่ขายในประเทศที่จำหน่ายอยู่ ก็ส่วนประมาณสัก เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นแรมประกัน lifetime ทั้งหมดนะครับก็จะมีหลงเหลือบางยี่ห้อบางรุ่นที่ประกันสามปีอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่ามีน้อยมากๆที่แรมจะประกันสามปีนะครับแล้วก็อย่างอื่น CPU บอร์ดการ์ดจอนะครับประกันสามปีทั้งหมดก็จะมีอย่างตัวเคสเนี่ยที่ประกันแต่ปีนึงสองปีบ้างบางรุ่นซึ่งตัวเคสเนี่ยปัญหาของมันเนี่ยจะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะฮะก็คือตัวเคสมันจะมีไฟมีพัดลมติดเคสซึ่งส่วนมากไม่มีใครเคลมเพราะว่าคือการเคลมเคลมเคสทีหนึ่งเราต้องรื้อของทั้งหมดออกใช่ป่ะแล้วก็ส่งเคสเปล่าไปเคลมนะฮะซึ่งมันก็ค่อนข้างยากส่วนมากอย่างพัดลมที่ติดเคสมาเสียก็จะเปลี่ยนพัดลมเอาอย่างนี้มากกว่านะครับแต่ถ้าใครสะดวกเคลมก็ส่งเคลมได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเสียอยู่แล้วแล้วก็มีเรื่องพวกสวงสวิตช์อ่าพอร์ตเพิร์ดต่างๆนะครับก็ไม่ได้เสียง่ายๆอยู่แล้วประมาณนี้นะผมสำหรับเครื่องนี้ใครที่อยากเป็นเจ้าของในงบ หกหมื่น บาทนะฮะมีงบเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนยังไงก็สามารถแจ้งได้จะสามารถใส่ sink เดิมได้ไหมใส่ได้นะครับเพราะว่า sink เดิมของตัว ไอ เก้า เนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวเล็กๆเหมือนตัว ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด นะครับที่เขามีมาให้แต่ตัว ไอ เก้า เนี่ยเขาให้ตัว sink มาค่อนข้างหนา ก็คือระบายความร้อนได้ดีเลยแหละเนี่ยตัว sink เขาจะหนาอย่างนี้เลยคือเขาก็มั่นใจแหละว่าใน sink เดิมสามารถเอาอยู่เขาถึงใส่มาให้แบบนี้ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับเครื่องนี้ หกหมื่น บาทใครที่อยากประกอบคอมงบประมาณเท่าไหร่ไงก็ inbox สอบถามกันเข้ามาเลยกับบอลงามชูจัดให้ผม
One, two, three, your heart start beating. The room stays quiet, but inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love, I love you. Oh, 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 yeah, I love you. Whoa, oh, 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 yeah, I love you.